สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้เช้าๆนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำเสนอบอนใบยาวที่มีความแบบอลังการมากนะครับคือเศรษฐีปีชวดครับเพื่อนๆครับโอ้โหเศรษฐีปีชวดนี่คือบอนของอาจารย์วิรัตนี่บอกเลยว่า แกทำบอนมาแบบเลิศจริงๆครับต้นนี้ ดูพื้นใบนะครับเป็นบอนที่มีความเปลอะความ ด่างที่แบบ มันเหนือคำบรรยายเอาคลิปนี้ขออนุญาตให้ภาพบรรยายเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะพูดตรงไหนละไม่รู้จะพูดตรงไหนครับดูครับ นี่ครับ กระดูก เส้นใบ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเพราะว่าแต่ละพื้นใบมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีแต่กระดูก เดิมนะครับกับเส้นใบจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ นี่ครับความเหลือบมีเม็ดที่ลอยออกมาพลากไปหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแบบผสมกันแบบไหนนะออกมาขนาดนี้ต้องหูก็มีไอ้ต้องจมูกต้องสะดือนะครับก็มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ นี่ครับนี่มีสีแบบออกทองนะครับ มันเนี่ยผมจะอธิบายยังไงครับเพื่อนๆครับโอ้โหมันต้องดู <laughs> เอาใจครับเอาใจดูด้วยใจโอ้โห สุดยอดจริง ต้นนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับ แล้วผมก็เคยได้พูดคุยกับอาจารย์ด้วยแกเก่งครับผมว่านะครับนี่ครับ สะสมไว้นะครับต้นนี้ควรจะมีเพื่อนๆครับนักเล่นบอนสีเศรษฐีปีชวดครับผมขอนำเสนอนะครับให้ภาพบรรยายไปแล้วกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับยังเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับชมบอนด้วยความรักและมีหัวใจที่รักบอนไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับชมด้วยความบันเทิงชมด้วยความอรรถรส สวยงามนะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นบอนเก่าบอนใหม่หรือ บอนที่อาจจะตกยุคไปผมคิดว่าคนที่เล่นบอนอ่ะเข้าใจว่ามันสวยจริงๆมันมีความสำคัญมันมีความโดดเด่นของมันจริงๆถ้าคนเล่นบอนนะครับ อ่ะ วันนี้คงต้องลากันไปกับความงามของเศรษฐีปีชวดนี่ก่อนแล้วครับแล้วก็ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่ผมจะทำคลิปออกมาจะเป็นบอนเก่าบอนใหม่บอนแบบไหนลองมาดูกันนะครับทุกๆเช้าที่ผมลงครับวันนี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ